สวัสดีครับวันนี้เป็นอังคารที่ 5 นะครับ นี่จะเป็น มาดูหุ้นที่ มีคนถามมาแล้วกันทั้งหมดเลยนะครับ บางตัวผมก็เล่นบางตัวก็ ไม่ได้เล่นนะครับแต่ส่วนใหญ่ตัวชุดนี้ถ้าหุ้นพื้นฐานก็เล่นก็ เทรดหมดนะครับแต่ถ้าหุ้นปั่นก็บางตัว นะครับ ลองดูแล้วกันอันนี้มีคนถามอย่างวันนี้ปตท.นี้เราจะใช้ day กับ week ไอ้120นาทีนะ คือ time frame อันเนี้ยทุกทีผมจะใช้ week ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นตัวเล็กๆอ่ะเช่นหุ้น บาท2บาทไม่ถึงบาทเนี่ยอย่าไปใช้120เลยนะครับ60ผมว่ามันเสี่ยงเกินไปใช้ day กับ week ดีกว่าก็คือหุ้นปั่นนะครับตัวเล็กๆแต่ถ้าปั่นแต่ JTS อะไรอย่างเงี้ยตัวใหญ่ๆ 30-40 บาท ผมว่าก็ใช้120 60ก็ตามสบายนะครับ แต่15นาทีผมว่ามันแน่นเกินไปนะดูนี่ day ซ้าย วี2ชั่วโมงนะครับวันนี้เล่นอาจจะ 2-3 วันนะครับอาจจะ ซื้อเช้าขายเย็นก็ลำบากอาจจะวันเดียว2วัน3วันได้นะครับแต่ไม่ขนาดซื้อเช้าขายบ่าย มีไหมก็มีแต่มันก็ไม่ได้บ่อยนะส่วนใหญ่จะ 2-3 วัน4วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ5วันก็ได้ ดูปตท.นะ เนี่ย จริงๆนะครับ ตี trend line อย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยมันยังไม่หลุดนะครับแต่ถ้าคนเขาเล่นดินแบบ เล่นแบบเร็วๆ day trade นะครับก็ตีเส้นนี้นะครับตั้งแต่ตรงนี้ที่ผมบอกเมื่อไม่กี่วันก่อนวันเสาร์ใช่ไหม เนี่ยตรงนี้ต้องออกไปแล้วถามว่าทรงน่ากลัวไหม อย่างนี้ไม่ต้องดู week ผมไม่ต้องกลับไปดู week นะ week เนี่ยโอเคอยู่เลยนะครับยังเป็นขาขึ้นสั้นๆอยู่ อันนี้ชัวร์ๆนะครับไม่ต้องกลับไปดูแต่ใน day เริ่มจะไม่ดีแล้วคือ time frame ใหญ่มันก็จะเชื่อมไปถึง time frame เล็กนะครับ มันจะเริ่มมันจะแตกแล้วแต่คนนะอย่างผมอะ2ชั่วโมงจะมาก่อนถ้าจะเป็นขึ้นใช่ไหมขึ้นแล้วจะไป day จริงๆมันเริ่มมาตั้งแต่5นาที10นาทีก็เรื่อยๆเหมือนขึ้นเข้าหาฝั่งอะ นึกออกไหมครับถ้าฝั่งเราเป็นมันเป็น week อะไรอย่างเงี้ย มันก็ค่อยๆเข้ามานึกออกไหมครับตอนนี้ week ยังดีอยู่คราวนี้ถ้าเราจะเล่นยังไง เรารอ day ให้มันเป็นขาขึ้นอีกทีหนึ่งคราวนี้จะวิ่งแรงนึกออกไหมครับเพราะใน time frame week มันใหญ่กว่า เหมือนกันถ้าอันนี้เป็นขาเริ่มจะเป็นขาลงอันเนี้ยถามว่าดีไหมอันนี้จะเด้งอย่างเงี้ย อาจจะเด้งไม่แรงเท่าไหร่ เข้าใจ concept ไหมใหญ่มันคุม week มันคุมอยู่ week เป็นขึ้นแต่ day เริ่มจะเรียกว่าจะเริ่มลงแล้วแต่ยังไม่ได้มีสัญญาณบอกว่าจะเป็นขาลงนะครับเริ่มว่าจะหมดแรง แต่ใน2ชั่วโมงเริ่มจะดูไม่ดี แต่ก็เหมือนจะเด้งได้นะครับแต่ถ้าถามว่าผมอะถ้าจะรอตรงไหนผมว่าตรงนี้ก็น่าเป็นอะไรน่าสนใจนะ 3-4 บาทอีกแค่75 ตังค์ ถ้าได้อย่างนี้ก็โอเคนะครับแต่ถ้าแย่ลงมาเลยเนี่ยมันไม่ได้ต่ำกว่า32นะดูนี่32นี่เป็นอะไรที่น่าจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่ง นะครับก็ ตรงนี้ผมว่าไม่ดีเลยเพราะว่า trend line เวลาเราตีอย่างน้อย2จุดนะครับตรงไหนก็ได้ คือความชันเปลี่ยนตอนแรกเราตีอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เมื่อวัน29มิถุนาเราไปอย่างนี้แต่พอความชันมันเปลี่ยนไปอย่างนี้เราก็ต้องตีอย่างนี้นะครับเขาเรียก slope เปลี่ยนเหมือนกันเวลาขาลง slope เปลี่ยนเราก็ต้องตีอีกเส้นหนึ่งขึ้นมาตอนนี้หลุดเส้นแรกไปแล้วที่ 2ถ้าเส้น3มาก็ลงตรงนี้ ระวังนะครับผมว่า ปตท.ตอนนี้ยังไม่น่าสนใจแล้วมันแปลกอย่างหนึ่งนะ วันนี้ผมก็จะเล่นปตท.รู้ป่ะตอน 11 โมงกว่าปตท.เทรดอยู่ ไม่ถึงล้านหุ้นเนี่ยไม่ถึง2ล้านหุ้นก็คือ 50-60 ล้านบาท ดูมันเป็นไปได้ยังไง เกือบที่อย่างนั้นนะก็เลยไม่ได้สนใจนะแต่พอตอน 4 โมงอ้าวมันมา 600-700 ล้านบาทนะคิดดูจาก70ล้านบาท ในเกือบจะครึ่งวันแล้วผมไม่รู้นะ volume เข้ามาเมื่อไหร่จริงๆมันเช็คได้แหละถ้าคุณจะเช็คเนี่ย volume มันมาตรงไหนเอาคุณเดี๋ยวคุณดูปตท. 10 นาทีนะ เนี่ยแต่มันเริ่มมาตอนเปิดตลาดบ่ายนี่ไง volume เห็นไหมมีแท่งเนี่ยแค่นี้เองตอนเช้าไม่มีอะไรเลยดิ ลาบเรียบเป็นหน้ากองขยายให้ดูจะชัดนะครับดูด้วยนะ ตอนเช้าใน9 โมง 10 โมงไม่มีอะไรเนี่ยมันเพิ่งมา active ตอนเปิดตลาดตอนบ่ายแค่นี้เอง20 นาทีเองแล้วก็หายไปอันนี้ผมไม่แน่ใจนะมันเกิดอะไรขึ้น แต่ก็แปลกนะ volume มันไม่มีโอเคไปเร็วๆแล้วกันแล้วก็ไป SCB นี่นะครับ SCB ก็เหมือนกันนะตีเส้นเหมือนเนี่ยถ้ามันเกิดมา SCB มันแปลกมันมี3ความชันนะครับตรงนี้หลุดไปแล้ว อย่างเมื่อวานที่ผมบอกว่าผม ไปออกจาก KBank ผมรอ SCB ทีนี้เพื่อนถามมาว่า มันก็ลงเยอะแต่ผมก็บอกผมไม่รู้มันจะลงเยอะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะจบรอบใกล้จบรอบแล้วเพราะอะไร2 ชั่วโมงนะครับดูดิครับ มันอยู่ในกรอบข้างบนมานานแล้วเนี่ยมันก็ทำแล้วมันเกิด divergence เล็กๆนะครับ ตลอดทางแต่ผมไม่รู้มันจะลงเมื่อไหร่ไงแต่ถ้าหลุดเส้นเนี้ยก็คือลงตอนเนี้ยถามว่าจะรับตรงไหนผมรอ 13.5 นะครับ ไม่ต้องรีบนะเวลาเล่นหุ้นเราต้องรอนะครับ เหมือนเป็นเสือรอตะครุบเหยื่อจำไว้เลยนะครับถ้าคุณไม่ได้จุดนั้น คุณก็ไม่ซื้อ เพราะไม่มีความจำเป็นเงินไม่ออกจากกระเป๋าเราเราก็ไม่เสียเงินแต่เราก็ไม่ได้เงิน นึกออกไหมครับเราไปหาตัวที่มันเข้าเกณฑ์ criteria ของเราดีกว่าที่เราบอกเราตั้งมา1 2 3 4อย่างเงี้ย เราก็หาตัวนั้นนะครับถ้าได้เราก็เอาหรือถ้าคันไม้คันมือ คุณอาจจะ14 14.5 อะไรกันเงี้ยว่าไปนะครับไม่ได้ไม่ ตรงเนี้ยก็เป็นแนวรับ 15.5 อีกแค่10 ตังค์แต่ผมว่ามันเสี่ยงไปตรงนี้ก็เป็น 13.5 เนี่ย ก็โอเคนะ 110.5 อย่างเงี้ย ทรงมันยังดีกว่าดทนะใน day นะครับอาจจะให้ผมไม่ให้ดู week ก็ได้เล่นๆนะ ใช่ไหม week เป็นไงก็ดูดีกว่าเนี่ยมัน break high มาตลอดแต่ผมคิดว่ามันน่าจะพักฐานบ้างไม่เกิน120คิดว่าน่าจะพักสักหน่อยหนึ่งนะ113 112 111อะไรอย่างเงี้ย นะครับไม่ต้องรีบ ตัวนี้ก็ยังดูดีอยู่ มันง่ายๆมันดูดีกับ KBank อ่ะถ้ามันลงมาคราวเนี้ยหรือถ้าเราลากมาอย่างนี้ เข้ามาพอดีนี่ใช่ไหมเส้นตรงนี้มันมา match ตรงนี้พอดีนะ 113.5 น่าเป็นอะไรที่แข็งแกร่งถ้าได้ก็เอานะครับ มาดู EA มีคนถามมา EA นะครับเพราะเห็นผมชอบพูดว่า ผมตะลุมบอลกับ EA นะ กี่รอบเราไปดูนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผ่านในเดือน2 เดือนเนี่ยเล่นไปเล่นมาตอนนี้กลับมาซื้อคืนแล้วนะครับ ถามว่า จุดที่น่าสนใจจริงๆอยากให้ลงมาถึง58ผมก็ยังซื้อยังมีเงินที่จะ ซื้อได้อีกชุดหนึ่งนะครับชุด2ชุดแต่ก็ตอนนี้ก็รออยู่ ง่ายๆนะครับ2ชั่วโมงคุณเห็นอะไรไหม เนี่ยมันหุ้นใหญ่ๆมันจะเป็นอย่างนี้นะครับตีอย่างเงี้ย ถ้ามันเบรกไปได้นะครับ ตรงนี้เล่นสั้นๆนะเล่นได้เลยนะอาจจะกำไรบาท2บาทได้เลยนะครับภายในวัน2วัน ประมาณเนี้ย62บาท ถ้ารู้ไม่ได้เฮ้ยวันนี้ปิดอ้าว 61.5 เหรอผมนึกว่าปิด62ตาย เอาเหรอ เนี่ยถ้าเบรกไปได้เนี่ยเราก็ซื้อตรงนี้ไปขายกรอบบนหรือเราจะย่อมาดู30นาทีก็ได้นะฮะ เนี่ย30นาทีจะเห็นชัดคุณตี trend line นะครับผมไม่ได้เชื่อเป็นนั่นนะ เนี่ยแต่ผมแค่ concept ให้ดูนะผมไม่ได้บอกให้เล่น30นะไม่จำเป็นต้องไปนั่งเล่นกับมัน30นะครับหุ้นมีเป็น100ตัว คุณซื้อแล้วก็ใช้2ชั่วโมง ก็ไม่จำเป็นต้องนั่งเฝ้าก็ได้นะครับเนี่ยเราก็ค่อยเทรดกับมัน ข้อดีของมันคือ สังเกตไหมถ้าคุณดูคุณจะเห็นเลยว่า อย่างผมตีเป็น channel กันแล้ว อุ้ยผิด อาจจะเลยนิดหน่อยนะไปเร็วๆนะครับ เนี่ย แล้วคุณก็เลื่อนไปนะครับถ้ามันเป็นขาขึ้นจริงๆนะมันก็ต้องอยู่ในกรอบเนี้ย โอ้ ลบทิ้งให้หมดเลยแล้วกันนะ เนี่ยนะมันขลังไหม4จุดมันสัมผัสตลอดนะครับแล้วจุดต่ำมันยกสูงขึ้นแล้วจุดสูงก็เริ่มชุดใหม่นะยกสูงขึ้นเนี่ย ถ้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับรอบต่อไปถ้าขึ้นเลยนะคอยดูนะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เลื่อนไป เมื่อไหร่สมมติว่ามันลงมากรอบนี้ภายในอีก 2-3 วัน59แล้วขึ้นไปคราวหน้ามันก็จะได้ประมาณ เท่าไหร่วะ67 66อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นกรอบนี้ถ้ามันจะเป็นขาขึ้นต่อไปนะ คุณสังเกตไหมนักวิเคราะห์เขาก็จะตีอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นอะไรซับซ้อน เชื่อถามว่าเชื่อได้ไหม จริงๆมันก็เป็นหลักการแต่คนคิดว่ามันเป็นจริงคนก็เลยไปเชื่อจริงมันก็เลยสันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นไปตามนี้นึกออกไหมครับมันก็ ทำไมเราคิดว่าสีขาวมันบริสุทธิ์จริงๆมันก็ไม่ได้ ถ้าเรา ไปเหมือนหลายร้อยปีก่อนเนี่ยคนใส่ชุดสีขาว แล้วไปทำพิธีกรรมที่แบบเป็น dark อะ dark side อย่างเงี้ยนะ มันก็อาจจะแปลงไปว่า สีขาวเป็นสีที่ไม่ดีก็ได้สีดำเป็นสีที่บริสุทธิ์อะไรเงี้ยเป็นความเชื่ออย่างนั้น อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สถิติมันก็เป็นการที่พิสูจน์ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วคนก็เชื่อถามว่าจะเชื่อได้ไหมก็เชื่อได้ แต่เราต้องเชื่ออย่างมีเหตุผลนะครับถ้ามันหลุดมาเสร็จคุณไม่ต้องเชื่อมันแล้วนะครับคุณก็หนีไปก่อนไม่มีอะไรมาก มาดูตัวนี้ MACO แล้วกันเรียกง่ายๆ MACO ถามว่าทรงดีไหมผมว่า มันหลุดตรงนี้มาเนี่ย35เนี่ยมันไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ผมก็รอจังหวะซื้อคืนนะ ถามว่าซื้อคืนตรงไหน ผมพูดยากนะ33 25ประมาณนี้นะครับมีคนถามมาว่าตรงไหน เนี่ย ตอนนี้ไม่ได้ยุ่งกับมันนะผมขายได้ราคาโอเคเลยแหละ แต่ก็ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่รับหรือตรงนี้ก็แย่หน่อยแต่ผมอยากตรงนี้แล้วกัน3350ถึงวันนั้นก็ลองดูแล้วกันตรงนี้ถ้าถึงจุดนี้ไอซ์ไซมันจะโลมากแต่เวลาซื้อหุ้นตัวใหญ่ๆนะครับผมอยากให้ซื้อตรงที่มันมี2ขยัก3ขยักอย่างเงี้ย ไม่ใช่เป็น V shape นะครับดูสังเกตตอน day เหมือนกันเห็นไหม ตึงแต่ตรงนี้มันเด้งไปเลยอันนี้ก็เกิดขึ้นได้แต่ผมชอบอย่างนี้มากกว่าเพราะมันจะมีจุดเปรียบเทียบได้ไงเกิด convergence นี่ไงครับแล้วก็ไปแต่ไปได้นิดเดียวเองหลอกเราไปได้เท่าไหร่2 บาทเท่านั้นเองแต่ไอ้จุดเนี้ยเป็น V shape นี่ไปได้เท่าไหร่เนี่ย6 บาท5 บาท4 บาทกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับรอดูแล้วกัน CPF ถามว่า CPF กับไอ้ตัวนี้ใครสวยกัน ผมว่าณปัจจุบันนะเดี๋ยวดูดิ ผมว่า CPF ดูดีกว่านะ เนี่ย volume มันก็มาเรื่อยๆนะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้ามันเบรกตรงนี้ไปได้ 21.2 จะดูดีมากแต่แนวต้านใหญ่มันอยู่ 21.7 แถวๆนี้22 บาท 30ถ้าทะลุไปได้ก็โอ้สวยคงกลับเป็น ขาขึ้นเลยนะครับอันนี้ CPF ถ้าตีนะครับตีอย่างนี้ จุดตีของ CPF มันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะ สำหรับผมนะครับจริงๆตรงนี้มันเบรกไปแล้วนะที่เคย ตรงนี้ผ่านไปแล้วแต่ถ้าตีอย่างเงี้ย ตอนนี้มันไม่ลงเห็นไหมครับ ผม อย่างนี้ตี ไม่ค่อยไรถ้าตีอย่างเงี้ยพอได้นะครับอย่างเงี้ยสั้นๆเลยนะ มีนะครับมีคนตีอย่างนี้นะผมเคยเห็นนะครับนานมาแล้วเขาไม่สนใจ RSI ไม่สนเลยเขาตีแต่เส้น trend line อย่างเดียวทั้งวันทั้งคืนจริงๆตีมันทุกอย่างเงี้ยเขาก็ตี นี่นะครับอย่างเงี้ยก็เบรกแต่พอนี่มันเบรกมันไม่ไปนี่ไปนะครับพอหลุดเขาก็ไปแค่นั้นเองไม่มีอะไร ใช้ได้หมดนะวิชาอะไรก็ได้แต่คุณไม่ต้องไปใช้เยอะแล้วไม่ใช่คุณใช้ RSI Solo Sto Modify โอ้ เยอะไปหมด MACD ขึ้นค่าเฉลี่ยมันรกสายตานะครับดูGUNKULแล้วกัน เนี่ยGUNKULนะครับถามว่าสวยไหมยกจุดต่ำยกสูงขึ้นเรื่อยๆนะ เนี่ยกราฟพื้นฐานฮะเซ็ต50จะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะครับขึ้นมาแล้วก็พักพักพักไม่มีหุ้นตัวไหนแล้วนะที่วิ่งอย่างเดียวเหมือนเดลต้านะครับ JTS อะไรอย่างเงี้ย JTS ไม่ต้องพูดถึงมันไม่ใช่หุ้นพื้นฐานนะครับ เป็นหุ้นอะไรก็ไม่รู้นะครับหุ้นมหัศจรรย์120นาทีเนี่ยผมตีไว้ก่อนเนี่ยถ้ามันเบรกตรงนี้ไปได้เนี่ยคุณอาจจะไปขายแถวนี้374 376อะไรอย่างเงี้ย นะครับยอดเดิม แต่ข้อดีของมันคือใน day เนี่ยมันเหมือนกับพักฐานจบแล้วนะเล่นสั้นๆนะที่ขึ้นมากรอบเนี่ยขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ย50 ตังค์นะครับเยอะเลยนะ50 ตังค์ไม่ถือว่า 15-16% นะครับ ตรงนี้พักฐานก็รอดูแล้วกันถ้ามีอยู่ไปขายกรอบบน ไปเร็วๆนะครับแล้ว มาดูMACOนะฮะมีคนถามว่าน่าสนใจไหมวันก่อนผมพูดไปว่าผมชอบนะ วันนี้พูดวันนี้ที่ดีดูแต่เมื่อวานไม่ได้พูดเมื่อวานแดงนะครับแล้ววันนี้ถามว่ายังไงผมบอกว่าถ้ามันเบรกตรงนี้เป็นเส้นเดิมนะ มันก็ยังไม่เบรกนะครับ62 13เนี่ย ถ้าไปมาดูนะมันจะมาพอ volume วันนี้มาแล้วนะครับมันเตือนแล้วนะหลายๆตัวหุ้นปั่นนะครับมาแล้วนะครับแต่ถึงแม้จะไม่ volume เยอะเท่ากับอาทิตย์ที่แล้ว แต่ข้อเสียของมันคือ มันข้อดีของมันคือถ้ามันเบรกเนี่ยมันจะเป็นการเบรกครั้งแรกในรอบปีหนึ่งนะครับของMACOเลย มันอาจจะมีแรงส่งแต่ข้อเสียคือเป็นการขึ้นครั้งแรกอะ ผมไม่คิดว่าขึ้นครั้งแรกจะแรงนะ นึกออกไหมครับ ถ้ามันผ่านไม่ได้มันอาจจะผ่านไม่ได้จริงแต่มันจะย่อเนี่ยครั้งแรกมันไม่ผ่าน2 3นี่ครั้งที่3นะครับแต่อันนี้ ครั้งแรกที่มันมาตรงนี้นะครับมันไม่ได้ผ่านนะตรงนี้มันเหมือนจะผ่าน นะมันผ่านไปแล้วด้วยยังไม่ผ่านติดถือว่าเท่ากันแล้วกัน ก็ถ้าใครมีอยู่ผมว่าก็น่าสนใจนะถ้าจะเล่นกับมันแต่จะให้ซื้อตอนนี้หรอ มันยังไงอ่ะ ผมก็กลัวเหมือนกันนะก็ถามว่าน่าซื้อไหมถ้าตีอย่างเงี้ยมันชันไปหน่อยนะแต่ถ้าเอาง่ายคุณตีดูเส้นลายอย่างนี้นะครับ เนี่ยเส้นเนี่ยอย่าให้หลุด Day กับ week พอนะไม่ต้องไปถึงที่อื่นนะมาดู XPG แล้วกัน นี่ XPG ตัวนี้ เนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับวันนี้มานี้ volume ใหม่แล้ว ถามว่ายังไง เขาเก่งกันเรื่องไอ้นั่นใช่ไหมฮะที่เขาจะแจกผมว่าไม่น่าจะเป็นบริษัทนี้นะเขาเกี่ยวกับแสนสิริถ้าเขา ให้บริษัทนี้มารับมาถึงแม้มันจะมาบิดกันว่ามาปูนแล้วได้มาผมว่ามันก็ดูอาจจะไม่สง่างามนะถึงแม้เขาจะลาออกไปแล้ว จากบริษัทแสนสิริ ผมก็เพิ่งรู้นะแสนสิริมาซื้อตัวนี้นะ ไม่รู้นานยังนะ ก็เลยคิดว่า ไม่รู้เพื่อนบอกเขาส่งมาให้ดูว่ามันจะขึ้นเพราะอันนี้เหรอผมก็ไม่รู้นะแต่มันขึ้นมาตั้งนานแล้วอะตอนนั้นเพื่อไทยยังไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลไม่ใช่เหรอ เนี่ยถ้าตีเส้นเนี่ยหลุดไปเมื่อไหร่ผมก็หนีนะ หนีเลยแต่ตอนนี้เริ่มชักหวั่นใจแล้วว่า มันจะเอาจริงเปล่าวะเนี่ยดูเดี๋ยวดู week กันนะครับ week โอ้ week ไม่ได้เรื่องเลยนะขึ้นมากองนี้มันมาจากโอ้มันมาจากไม่มีอะไรนะเขาเรียกไม่มีอะไรนะไปเป็นเท่าไหร่ ต้องผ่านโอ้ เนี่ย172มั้งถึงจะสวยนะ ใน day นะครับในมันดู week เนี่ยโอ้มีหลายขยักเนี่ย11216โอ้มีเยอะเลยแนวต้านเนี่ย ผ่านตรงนี้ได้กันเถอะเฮ้ยตรงนี้จะชนแล้วนะ11181ไม่รู้สิเดี๋ยวรอดูหน้างานแล้วกันยังไงนะครับว่า จะไปหรือเปล่าเพราะตอนนี้มัน มีอีกทริคหนึ่งนะ คุณใช้ เนี่ยผมใช้15กับ30เนี่ยมันยังคอเคลียร์อยู่กับ10 13กับ50 13สีเหลือง ถ้าคุณอยากให้ชัวร์ๆนะมันห่างจากเส้น13เมื่อไหร่เยอะๆคุณหนีเลย นะครับถ้าห่างนะอันนี้เห็นไหมมันเป็น golden cross ตรงนี้นะครับจุดซื้อเนี่ยจริงๆเราไม่ต้องใส่ก็ได้เราก็เห็นอยู่แล้วนะครับเนี่ยคุณเอาออกไป ใส่ข้อดีของมันคือ มันก็เห็นชัดแต่ถามว่ารำคาญไหมก็รำคาญคุณเล่นนานๆมันจะถูกกราฟมันจะถูกบีบให้แคบลงนึกออกไหมครับสเกลเราจะมองไม่ออก ถึงแม้ผมจะใช้จอ29กับ27นิ้วนะ มันก็ยังดูลำบากนะก็เลยคิดอยู่ว่า วันหลังไปซื้อจอมันมีว่า34นิ้วอะไรเงี้ย แต่29ก็ใหญ่นะเป็นจอวายด้วยนะครับ เนี่ยพอใส่แล้วมัน ถ้าคุณนานๆคุณใส่หลายๆเส้นมันจะบีบออกมาก็เลยเราก็เลยไม่ใส่อันนี้ถือให้ดูแล้วกันแล้วเลื่อนไปทางขวา เนี่ยยังไม่เกิด golden cross ใน week นะครับยังไม่ได้ไม่มีอะไรเลย ระวังไว้นะครับผ่านเส้นเนี้ยก็เตรียมหนีถ้าห่างเยอะนะ อย่าให้ดูแล้วกัน อย่าง week เห็นไหมนะเนี่ยลงมาเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ เส้นมันอยู่ที่2เอ้ยไม่ใช่สีเหลืองดิเส้นสั้นนะ288แต่มันดันลงมาถึง198 90ตังค์เนี่ยมันก็เด้งอย่างแรงเดี๋ยวให้ดูใน week เลยเนี่ยเห็นไหมครับพอมันห่างเยอะอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเส้น oversold overbought สำหรับผมเลยนะ แต่ก่อนก็ใช้อย่างเงี้ยครับเนี่ยนะพอเนี่ยอยู่ที่306มันขึ้นไปถึงเท่าไหร่48 บาทบาทได้20ก็ไงก็ร่วงนะครับต่อให้หุ้นเทพเจ้าแค่ไหนเนี่ยห่างเยอะเห็นไหมครับคุณลองไปเล่นกับมันดูแล้วกัน ถ้าคุณจะเล่นกับมันนะ ผมแนะนำเนี่ยให้ดูนะครับผมไม่ได้ หมกเม็ดว่ามันคืออะไร13.50นะคุณเอา50ออกก็ได้ เนี่ยแล้วคุณก็เล่นกับมัน ลองไป backtest ทำอะไรกับมันดูก็ได้นะครับ อย่าให้ดูยาวๆนะครับ เอาเป็นอันเดียวเนี่ยเห็นนะ พอมันผ่านไปเยอะๆแต่ข้อสังเกตผมจะบอกให้นะว่ามันจะต้องมีความชันถ้าใครเรียนเศรษฐศาสตร์มานะครับความชันไม่ต้องเยอะมันจะใช้ได้ผลแต่ถ้าความชันมัน45องศาเนี่ยบางทีลำบากอย่างเงี้ย ในช่วงนี้นะครับสิงหาเนี่ยความชันมันถือว่าสวยนะสำหรับ ถ้าใครเป็นนักเศรษฐศาสตร์จะรู้ความชัน 45-60 องศาเนี่ยเป็นความชันที่ ไม่ได้ชันมาก นึกออกไหมครับแต่ถ้าชันน้อยกว่า45เนี่ยก็ถือว่าชันน้อยก็คือแรงส่งไม่มีชันมากไปก็ไม่ดีแรงส่งมากไปอย่างเงี้ยชันถือว่าสวยอย่างเงี้ยชันถือว่าเยอะ มันจะมีปัญหากับความชันไงอย่างเงี้ยไม่มีความชันนะครับเวลาห่างเยอะอย่างเงี้ยใช้ได้ดี นึกออกไหมครับ คือเหมือนเส้นแนวนอนนะ ไม่ได้ต่างกันแนวนอนเวลาห่างเยอะเนี่ยจะดีแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันห่างอย่างนี้ใช่ไหมครับมันขึ้นมาเยอะแต่อันนี้มันชันขึ้นแต่ว่ามันเป็น bullish มันก็ต้องลงมาสัมผัสใกล้ๆนั้นแล้วขึ้นใหม่แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะโอเคภายเร็วๆนะครับ 7UP วันนี้ 7UP volume มานะผมยังยิงคำเดิมนะมีคนถามว่า55 56อ๋ออันนี้ตั้งไว้นะครับ ให้ดูว่า ถ้าทะลุ55เมื่อไหร่ มันตั้งได้นะมันจะเตือนมาเนี่ยตึ๊ดๆๆว่าเกินราคามากกว่า55ให้มันเตือนไปไหน ในแอปในอีเมล webhook อย่างเงี้ยครับครั้งหนึ่งส่งข้อความ SMS ได้หมดนะครับ ข้อดีของ TradingView มันเป็นอย่างนี้เวลาคุณไม่ต้องไปนั่งเฝ้ามันถึงบริหารได้ดีไง คุณไม่ใช่ว่าคุณเปิดมันทุก50ตัวในจอเดียวกันผมก็เปิดแค่ประมาณ10ตัวนั่นเอง5ตัว ประมาณ10แหละครับ มี TFEX มีค่าเงินบาท มี บาบานะครับแล้วก็มีที่เป็นหลักๆแล้วก็ที่เดี๋ยวมีปตท.ก็มีประมาณ10ตัวก็หมุนเวียนกันไปมันจะเตือนมาเลยนะครับถ้ามันเบรกแต่วันนี้มันยังไม่เบรกไง เราก็จะรู้จะกลับมาดูแล้วเพราะว่าอะไรตั้ง55อย่างนี้นะเป็น concept นะ สังเกตไหม ที่ผมบอกต้อง57นะครับ ขยายให้เห็นไหมทะลุ57จะวิ่งแรง แต่ถ้าเราตั้ง57มันก็ไม่ทันนึกออกไหมครับ56มันอาจจะไม่ทันเพราะมันไปรวบทีเดียว55ต้องผ่านนะครับ55วันนี้ไม่ถือว่าไม่ผ่านถ้า อ๋อไม่ใช่ผมตั้งหลังจากที่มันไป56แล้ว ตอนนั้นผมตั้ง56แล้วมันก็ผ่านแล้วผมมันตั้งอีกทีนึงมันลงมา54ผมตั้ง55เราก็ไม่ผ่านตอนบ่ายสี่กว่า ก็เลยไม่ได้ทำอะไรจริงๆอ่ะ เราวิธีก็ตั้งเราตั้งก่อนที่มันจะถึงสัก2จุด3จุดอะไร2ช่อง3ช่องตามสบาย อย่าไปตั้งตามแนวรับแนวต้านนะ อย่างเช่นว่า เอาตรงเนี้ย อันนี้ไส้มันยาวไปจริงๆพวกเนี้ย ตรงนี้นะครับ ตรงไหนให้ดู ดู SCB ก็ได้นะครับSCB จะเห็นชัดกว่าถ้าสมมติว่าเราจะเทรดมันใช่ไหมเราตั้งตรงนี้ ประมาณนี้นะครับถ้าเบรกขึ้นไปประมาณ107 บาทคุณก็ตั้งเตือนให้มันส่งมาเข้าอีเมลคุณเข้าอะไรคุณหรือขึ้นหน้าจอมาเลยก็ได้นะดังปิ๊บปิ๊บแค่นั้นเองไม่มีอะไรเหมือน สมัยก่อนที่เป็นเพจเจอร์อะไรเงี้ยตั้งดังกี่ครั้งอะไรก็ได้ แล้วมันก็จะเตือนมาแล้วคุณก็กลับไปเปิดหน้าจอมันนะครับคุณทำกี่ตัวก็ได้ ไอ้วิธีนี้ผมใช้กับ webhook อ่ะผมใช้กับตอนนั้นเทรดBinance นะครับ มันเป็นบอทไปเลยนะครับเตือนเราใช้ พวกเนี้ย indicator ของที่เขาทำมาเป็น ที่เขาทำมาแจกฟรีอ่ะใช้จะเทรดกับมันเลยนะครับเป็น MACD อะไรก็ได้เทรดแล้วมันจะเตือนเข้ามาใน Binance ใน เขาเรียกไง Bitkub ก็เหมือนกันทำได้แต่ Bitkub ผมว่า ก็ลำบากนะมันจะต้องมีโปรแกรมบางอย่างเราไปสร้าง cloud ในอวกาศ ใน cloud ในอากาศเราไปลง Windows อีกเครื่องหนึ่งในนั้น แล้วเราก็ใช้ run เปิด24ชั่วโมงนึกออกไหมครับแต่เพราะเราจะไม่เปิดคอม ใครจะไปเปิดคอม24ชั่วโมงนี่ make sense เนี่ยยังก็มีดับอันนั้นน่ะแต่ผมว่า พอตอนหลังบิตคอยมันไม่ดีก็เลยก็ไม่ได้เช่าเดือนนึงแค่ได้20เหรียญเองนะ ไม่ได้อะไรนะครับเราไม่ต้องนั่งเฝ้าประมาณถามว่ามันก็โอเคนะ อนาคตในเมืองไทยภายในผมว่าใน 2-3 ปีเนี่ย วิธีนี้ก็จะใช้ได้เยอะบอทนะครับอย่าไปกลัวมันนะ เราเป็นคนคุมพอร์ตไม่ได้น่ากลัวหรอกครับโอเคแค่นี้แล้วกันขอบคุณครับ